สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกมเซลดากับการแก้ปริศนาศาลเจ้านะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณใกล้ๆศาลเจ้าแห่งหนึ่งแล้วนั่นก็คือศาลเจ้าอะไรชื่อยังไม่บอกนะครับแต่ว่าตำแหน่งนะฮะจะอยู่ตรงหอคอยเครูโดะตรงนี้นะครับแล้วเราก็กระโดด ลอยลงมาจากตรงนี้ได้เลยนะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะฮะแค่ตรงนี้เองนะครับที่ผม mark ดาวไว้แล้วนะครับก็จะอยู่ช่วงประมาณด้านซ้ายตรงกลางของแผนที่โลกนะครับ โอเคทีนี้นะฮะศาลเจ้านี้ก็จะมีเงื่อนไขปลดล็อกนิดนึงฮะก็คือ เราจะต้องใช้หินเรืองแสงอันนี้ นะฮะเนี่ย ก็ตีตามหินตรงนี้ได้เลยนะครับเก็บมาแล้วก็เอาหินเรืองแสงพวกนี้เนี่ยมาวาง เอามาวาง นี่ฮะ วางตรงนี้ก็จะได้แล้วนะครับเนี่ยเปิดศาลเจ้า ไม่แน่ใจว่าถ้าทำตอนเช้าจะได้หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่ได้ลองด้วย โอเคฮะแล้วก็เก็บหินคืนมาครับงก <laughs> ศาลเจ้าชื่อว่าชิจิโตะนะฮะ ชิจิโตะโอเค <laughs> ชื่อก็จะแปลกๆนิดนึงนะฮะ ลงไปข้างล่างกัน ฟุตสึโนะบะคุดันระเบิดสองลูกนะฮะปริศนาคำใบ้ที่เขาให้มาเพราะฉะนั้น เราต้องใช้ระเบิด ระเบิดด้านซ้ายก่อนโอเค ทีนี้ ด้านบน ตรงนี้คล้ายๆเป็นลิฟต์นะฮะ เราก็โอ๊ะ เอาใหม่เอาใหม่ ได้ปะ นี่ฮะข้างบนมันจะมีสวิตช์อยู่เพราะนั้นให้เราเอาระเบิดมาวางไว้ที่นี่ ให้ระเบิดบินนะฮะไม่ใช่ตัวเราเอาใหม่ โอเค แล้วก็ระเบิดครับนี่ประตูต่อไปก็จะเปิด โอเคตรงนี้รู้สึกจะมีหีบ ได้เงินหนึ่งร้อยรูปีนะฮะ โอเคฮะ ต่อมาจุด โอเคตรงนี้ก็เหมือนกันครับแต่ว่า เราวางไว้ก่อนโอเค จังหวะที่เราวางแล้วเราก็มาข้างหลังนี้นะฮะพอเราตีปุ๊บ แล้วก็ระเบิดครับเนี่ยกดจังหวะที่เราคิดว่าระเบิดมันลอยขึ้นไปแล้วอ่ะก็กด ระเบิดแค่นั้นเอง โอเคต่อไปจะไปจุด ที่สาม จุดที่สามนะเนี่ยสวิตช์มันอยู่ตรงกลางตรงนั้นนะฮะ แล้วก็จะมีตัวถีบสองอันซ้ายกับขวา แล้วเดี๋ยวเราต้องมาตรงนี้มั้ง นะฮะโอเคก่อนอื่นนะฮะก็วางระเบิด โอเคระเบิดเข้าไปตรงกลางแล้วนะฮะ เมื่อกี้เข้าไปแล้วตอบเอ้ากดผิด เราต้อง เราต้องอยู่ในลิฟต์ฮะแล้วเราค่อยกดระเบิดเอาใหม่ โอเค วางแล้วก็ให้มันส่งไปที่ตรงกลาง นี่ฮะ อันนี้เราต้องระเบิดกันนะกลับคืนเหมือนเดิมก่อนกลับคืนเหมือนเดิมเมื่อกี้ผมกดผิด โอเค เอาใหม่ โอเคฮะแล้วก็เตรียมระเบิดลูกอีกลูกหนึ่งนะฮะระเบิดสองลูกความหมายคือแบบนี้นะฮะ โอเค ลูกต่อมาคือลูกกลม ลูกกลมมันตอนนี้มันจะส่งกันไปส่งกันมาเห็นไหมส่งกันไปส่งกันมานะฮะโอเคทีนี้เราก็กลับมาที่ลิฟต์ อย่าเพิ่งกดระเบิดนะฮะให้เราเปลี่ยนมาใช้ลูกเหลี่ยมก่อนโอเคลูกเหลี่ยมกดหนึ่งครั้งนี่ฮะ พอเรากดหนึ่งครั้งปุ๊บประตูตรงนี้มันปิดอ่าเพราะฉะนั้นต่อไปก็คือลูกลูกกลมก็ให้มันเข้าสู่จังหวะตรงกลาง นี่ฮะ แค่นี้เองอ่าพอมันอยู่ตรงกลางเราก็กดระเบิดเพื่อให้เปิดประตูตรงนี้ <laughs> ก็ นะใช้ต้องใช้อะไรอะ ใช้ไหวพริบนิดนึงนะฮะที่นี่โอเคอาจจะยากเล็กน้อยนะฮะเพราะว่ามันต้องใช้กะจังหวะให้เป๊ะอะนะ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ